หนึ่งในภารกิจสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่จะกลับไทยขอตามรอย ItaewonClass หน่อย <laughs> เป็นซีรีส์ที่ผมรักมากๆเลยนะฮะ คือคนอื่นอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะชอบเรื่องอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมนี่คือให้เรื่องนี้เลยจริงๆ คือมันแบบมันทำงานกับเราสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยนะฮะนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมกลับมาสนใจ K-drama อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่แบบ โอ้ผมไม่ค่อยได้ตามอะไรเลยนะฮะ แบบมาตามช่วงหลังๆเนี่ยแหละช่วงที่มันมีวากาบอนนั่นก็อีเทวอนแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกเพียบเลยที่ ดูแบบหยุดดูไม่ได้เลยนะครับสำหรับซีรีส์เกาหลีเนี่ยนะฮะ ก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น first impression ของเราอ่ะเราก็เลยแบบอยากตามรอยเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งฉะนั้นวันนี้เราจะไปอีแทวอนกันครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ที่เรากำลังจะไปก็คือจะเป็นสะพานนะฮะที่ พักแซลอยวิ่งทุกเช้านะฮะก่อนที่จะไปทำงานที่ร้านอาหารของเขานะฮะก่อนที่จะเข้าร้านทันบัมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
Real ships in the night, night, night. I'm wondering, are you my best friend? Just like a river's rushing through my mind. I wanna ask you if this is all just in my head. My heart is pounding tonight. I wonder if you are too good to be true.
ออกมาจากร้านทันบัมแล้วทุกคนใช่จริงๆด้วย Oh my god อีแทวอน It's like Itaewon. And this is a Tanbam restaurant. It's the main place of Itaewon city. And it's very, very famous in the city. And oh my god, finally I'm here. Can't believe. See, this is a Itaewon city. Oh, the Changa owner. And Panala. Yeah. Wow, they have a real place. มันมีทันบัมจริงๆด้วยว่ะเฮ้ย Oh my god. Wow. Yeah. <laughs> She can't believe. No, can't believe.
อ่าฮะ
Yeah, this is a signature menu.
So this one is the main menu of the series Itaewon Class. Ma Hyung E cook it. I can remember. อืม อืม really good. เป็นหมูนะฮะ Pork with sauce อร่อยนะฮะ กินกับข้าวอร่อยมาก ส่วนซุปก็รสชาติถือว่าแบบโอเคเลยครับเป็นมีความเป็นเกาหลีมาก ตรงย่านอีแทวอนด้านในมันจะมีความเป็นเนินๆนิดนึงอะนะฮะทำให้ ผมก็ไม่รู้แหละว่าตอนนั้นคือมันจะสามารถทำให้คนล้มได้นะฮะ โอ้เพิ่งรู้ว่าอีแทวอนเป็นย่านที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งกินร้านคันบัมมาเรียบร้อยนะฮะ ถือว่าเป็นอาหารรสชาติแบบว่าโอเคเลย ใครอยากจะลองซุปเต้าหู้อ่อน feel แบบซีรีส์นะฮะ มาลองที่ร้านคันบัมได้เลยนะครับ อยู่ตรงหัวมุมแถวแถวอีแทวอนนะฮะ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ย่าน main นะ ต้องเดินออกไปนิดนึง แต่นี่เดียวอยู่ที่ย่าน main ของมันเลยนะฮะ ก็โอ้โห มีผับมีบาร์เต็มไปหมดเลยนะฮะ ว้าว แสงสีเพียบ นี่มีร้านนี้ด้วย นี่ก็ItaewonClass เหมือนกัน โอ้สี อันนี้น่าจะเป็นบาร์ที่เจ้าของ หมายถึงว่าคนเขียนบทเป็นเจ้าของนะฮะ เป็นเจ้าของร้าน แต่ว่าวันนี้กินไม่ไหวละ ค่อยมารอบหน้านะจ๊ะ
한 걸음 먼저 앞서 보내줄래요? 나 여기서
ไม่เห็นชังก้าเลยวะเหี้ย
영원 같 은
โอ้ Oh my god ดี
지 금 이 순 간 이
ทักแฟรอยนะฮะ อยู่ทั่วเลย Oh my god ItaewonClass
나지 않길 바래요. 곧 사라질지 몰라. 어떤 말도 어떤 마음도 두지 않고서 그냥 지금 이 순간에 더 사랑하기로 해요.
Yeah, so bye bye, Tracy. See you. Yeah.
어떤 말들은
The journey is over.
끝없이 맴돌다 가
Bye bye.
기억하나 요?
<laughs>
서투른 고백은 어떤 마음은
ไปแล้วนะครับเพื่อนเรา TK and Tracy ก็ hope we'll see each other again someday with their film. I really hope so that I can see them. And then this is our goodbye.
곁을 둘러볼래요? 나 여기서.
영원 같은 지금 이 순간이 끝나지 않길 바래요. 곧 사라질지 몰라. 어떤 말도 어떤 마음도 두지 않고서
สุดท้ายนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกาหลีใต้แล้วก็อีแทวอนนะครับ ขอให้กลับมาคึกคักใหม่ในเร็ววันนะฮะ ผมรักย่านนี้มากๆนะฮะ ไม่อยากให้คนห่างหายไปในปีต่อๆไปนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะก็ เราจะได้กลับไปเที่ยวอีแทวอนอย่างที่ควรจะเป็นอีกนะฮะ